สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับ BMW X3 รุ่นใหม่ปี 2026 ที่หลายคนตั้งตารอคอยรถยนต์ SUV พรีเมียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความสมดุลระหว่างความหรูหรา ความสปอร์ตและความอเนกประสงค์ ซึ่งในเจเนอเรชันล่าสุดนี้ BMW ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกภายในรวมถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BMW X3 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและมีเอกลักษณ์ กระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้มีมิติและเส้นสายที่คมชัดขึ้น พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่เพรียวบางและให้ลุคที่ล้ำสมัยมากขึ้น ไฟ daytime มี signature ใหม่ที่สะดุดตา ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้าย ทำให้ตัวรถดูปราดเปรียวและสปอร์ตยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 19-21 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียมและความมั่นใจในการขับขี่ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่มีกราฟิกโดดเด่นบวกกับกันชนท้ายที่ปรับดีไซน์ให้ดุดันมากขึ้น เรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความเป็น BMW รุ่นใหม่ที่เน้นความสปอร์ตหรูหราในสไตล์ SUV ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร BMW X3 2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ภายในออกแบบหรูหราและล้ำสมัยคอนโซลกลางใช้จอ Curved Display แบบเดียวกับในรุ่นใหญ่ของ BMW โดยประกอบด้วยหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วและจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วที่รองรับ BMW Operating System 9 พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดกว่าเดิม และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ได้เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับการปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่น พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายสี เพิ่มบรรยากาศความหรูหราในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ BMW X3 2026 มีตัวเลือกหลากหลายตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลไมล์ไฮบริดไปจนถึงปลั๊กอินไฮบริดที่เน้นประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิง รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 255 แรงม้า ส่วนรุ่นที่สูงขึ้นจะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง 3.0 ลิตรที่ให้กำลังเกิน 380 แรงม้ามาพร้อมระบบ MHEV ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากได้ความแรงแบบเต็มขั้น ก็ยังมีรุ่น X3 M Performance ที่มาพร้อมกำลังมากกว่า 500 แรงม้า ตอบโจทย์สายสปอร์ตเต็มตัวระบบขับเคลื่อน xDrive ของ BMW ยังคงเป็นจุดเด่นให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมทั้งทางตรงและทางโค้ง เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีการขับขี่ BMW X3 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล สำหรับราคาจำหน่าย BMW X3 2026 ในตลาดโลกคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 50,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 1.7 ล้านบาท และถ้านำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ 3.5 ล้านบาทไปจนถึงเกือบ 5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของรถ SUV พรีเมียมในเซกเมนต์เดียวกัน สรุปแล้ว BMW X3 2026 ถือว่าเป็นการปรับโฉมที่ลงตัวทั้งดีไซน์ที่ดูดุดันสปอร์ตและหรูหราภายในที่หรูหราและล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่มองหาความแรงและความประหยัด ถือเป็น SUV พรีเมียมที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ และเหมาะสำหรับใครที่มองหารถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ แต่ยังคงความเป็นสปอร์ตและความหรูหราในสไตล์ BMW นี่ก็คือรีวิว BMW X3 2026 จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ